นี้นะครับนะเป็นสีกันสนิมพี่น้องครับนะเป็นสีน้ำนะครับ พี่น้องไม่มีกลิ่นนะเหมาะมากสำหรับคุณแม่บ้านนะ ไม่มีกลิ่นนะครับ สีน้ำกันสนิมแบบนี้อ่ะผมท้าให้ดู <coughs> ไม่ว่าจะเป็นรั้วของท่านหรือว่าประตูเหล็กมุ้งลวดของท่านนะครับ ที่เป็นสนิมแบบนี้เห็นไหมทาไปเลยทาทับไปเลยแบบนี้ มันลื่นแล้วก็ทาแป๊บเดียวมันก็แห้งพี่น้องดูดินะเห็นไหมครับอ่าข้อดีมันก็คือไม่มีกลิ่นพี่น้องครับ ราคาดีมากด้วยนะครับ นี่เห็นไหมทาเข้าไปแป๊บเดียวอ่าให้ดู ตัวนี้นะครับให้ดูนะไม่ต้องผสมน้ำไม่ต้องผสมน้ำมัน ไม่ต้องผสมอะไรทั้งสิ้นนะครับ เปิดกระป๋องปุ๊บจุ่มเข้าไปทาได้เลย เออ เห็นไหมสนิมสนิมแบบนี้ เออนะครับ ในตะกร้านะครับมีสีขาวสีเทาแล้วก็สีดำนะครับ เลือกเอาว่าสีไหนมันเหมาะกับท่านนี่นะครับ ดีมากเลยนะครับนี่ของแถมเพียบเลยนะครับ นะสนใจพิกัดตะกร้าสีเหลืองหน้าคลิปเด้อเดี๋ยวจัดส่งให้ครับ
ชอบมากๆเลยสำหรับสีกันสนิมตัวนี้ทุกคนมันไม่ต้องไปผสมน้ำไม่ต้องไปผสมน้ำมันเพิ่มและที่สำคัญนะคะ ไม่มีกลิ่นเหม็นไม่มีกลิ่นฉุนแม่บ้านอย่างเราก็คือ สามารถทาเองได้แบบสะดวกสบายเนี่ยทุกคนนะคะ ไม่ต้องง้อช่างไม่ต้องง้อพ่อบ้านลูกค้าจ้างช่างแต่ละทีหมดพันสองพันบอกพ่อบ้านให้ทาให้ก็คือบ่นสามวันสามคืนตัวค่ะ ลูกค้าเอาตัวเนี้ยไปใช้งานเลย ไม่มีกลิ่นเหม็นไม่มีกลิ่นฉุนเอาไปทาพวกเหล็กดัดมุ้งลวดนะคะ หรือว่ารั้วบ้านเสาบ้านแบบน้องแป้งได้เลยเนี่ยคือมันสะดวกสบายทุกคน ในตะกร้าเขามีให้เลือกสามสีนะสีดำนะคะ สีขาวสีเทานะคะ ลูกค้าจ๋าอยากได้สีไหนลูกค้ากดไปได้เลยที่น้องแป้งกดมาคือสีขาวดู แล้วตัวนี้นะคะ ลูกค้าเขารับประกันนะคะ ว่าสีติดทนถึง สิบ ปี แล้วก็แห้งไวภายใน ห้า นาทีไม่มีที่ชอบมากเลยคือมันไม่มีกลิ่นเหม็นไม่มีกลิ่นฉุนแล้วเม็ดสีก็คือแบบแน่น
เจอแล้วค่ะสีที่สามารถทาทับสนิมแบบนี้ได้เลย สีเนียนมากๆเลยสีทาง่ายเม็ดสีแน่นแล้วก็ไม่มีกลิ่นด้วยรอบนี้นะคะ
ค่ะ ด้วย
สั่งมาหนึ่งลิตรเลยเขาจะมีให้เลือกสามสีนะ
ค่ะ
สีขาวสีดำแล้วก็สีเทาราคาแค่หลักร้อยเท่านั้นเองแถมอุปกรณ์มาให้ครบเลยค่ะ
เรา
มีทั้งลูกกลิ้งแบบนี้นะคะ กระดาษทรายนะแล้วก็ตัวแปรงทาง่าย
ใช้
ๆเลยนะคะ เปิดฝาปุ๊บสามารถใช้แปรงแล้วจุ่มทาได้เลยร้านเขาเคลมเลยนะคะ
ทาง
ว่าสามารถทาทับสนิมได้เลยนะคะ หรือจะทาพื้นไม้ก็ได้นะคะ หรือว่าพื้นนี่จอยจะทำแบบว่าไม่ต้องขัดอะไรเลยนะคะ
ปูน
แค่ใช้ผ้าเช็ดขี้ฝุ่นออกให้หมดแค่นั้นเองแล้วก็ใช้แปรงจุ่มสีไปได้เลยค่ะ
แล้ว
บอกเลยว่าสีทาง่ายมากตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะทาง่ายขนาดนี้นะคะ
ตอน
ก็เลยให้คุณพ่อแต่พอเห็นพ่อปาดไปครั้งแรกนะคะเฮ้ยสีมันทาง่ายมากเลยแล้วอันนี้คือทาทับแค่ครั้งเดียวเองนะคะ
ช่วย เลยอะ
สนิมก็คือหายไปแล้วสีตัวนี้นะคะ
แล้วค่ะ
สามารถใช้ทาภายนอกก็ได้ภายในก็ได้นะคะ ทนความร้อนปกป้องสนิมตั้งแต่ครั้งแรกอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะตัวนี้จะบอกเลยนะคะ
ด้วย แล้ว
ว่าไม่มีกลิ่นฉุนเลยมากเลยค่ะ
งง
ปกติเคยได้กลิ่นสีนะถึงบางทีไม่ไหวเลยอะนี่ก็เลยเอาไปแต้มๆพื้นปูนให้ดูนะคะเผื่อใครจะอยากเอาไปทาพื้นปูนหน้าบ้านก็ได้จะบอกเลยว่าสีตัวนี้คือแห้งไวมาก
อะ คะ เลย
เห็นทาง่ายขนาดนี้ก็ขออาสาทาเองไปเลยทาได้ทุกอย่างเลยนะคะ
ค่ะ
ที่มันขึ้นสนิมนะ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับไม้ก็ได้พื้นปูนก็ได้นะคะ หรือว่าเหล็กที่มันเกิดสนิมกรงหมากรงแมวหน้าบ้านนะ
กรุ
ที่มันแบบเกิดสนิมนะคะ เอามาทาได้หมดเลยให้เลือกหลายขนาดนะคะ
ค่ะ
ร้านนี้พร้อมส่งนะคะ ไม่ต้องรอของสนิมตรงไหนก็ป้ายไปแบบนี้ได้เลยไว้ให้แล้วนะคะ
เจอ แต่พิกัด
เผื่อว่าใครสนใจ